กุญแจซอลอวดโมเมนต์แม่ลูกสามครั้งแรกหลังซุ่มคลอดลูกนานนับเดือนค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่ถูกพูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวค่ะ เมื่อนางเอกดังอย่างคุณกุญแจซอนป่าทอทองบุญทองนะคะ นางเอกสาวลูกของคุณหนึ่งนึกคิดบุญทองค่ะ ที่ได้มีการหนีออกจากบ้าน โดยที่ไม่มีการติดต่อกลับมาหาทางครอบครัวแต่อย่างใดนะคะ ถึง 9 เดือนเลยค่ะคุณผู้ชมโดยปัจจุบันคุณกุญแจซอนเนี่ยได้มีการสร้างครอบครัวกับสามีอย่างกัปตันนัทนะคะ แล้วก็มีลูกด้วยกัน 2 คนค่ะ คือน้อง Take Off แล้วก็น้องรันเวย์ ต่อมาค่ะ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2563 เนี่ย สาวกุญแจซอนก็ได้มีการคลอดลูกสาวคนที่2นะคะ โดยตั้งชื่อว่าน้องดาราเลิศพัฒนาชัย หรือว่าน้องรันเวย์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ต้องบอกว่าทำเอาเซอร์ไพรส์สุดๆค่ะเมื่อจู่ๆคุณกุญแจซอนเนี่ยก็มีการซุ่มตั้งท้องจนคลอดลูกคนที่3นะคะ อย่างน้องเบิร์ธเดย์นั่นเองค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เธอบอกว่า ตัวเองเนี่ยตั้งท้องลูกคนที่3นะ ก็คือไม่ได้บอกใครเลยอะไรประมาณนี้นะคะ บอกอีกทีก็คือคลอดแล้วค่ะคุณผู้ชม ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายเลยนะคะ งานนี้ค่ะ สาวกุญแจซอนเองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวันเกิดเลิศพัฒนาชัย ชื่อเล่นชื่อน้องเบิร์ธเดย์นะคะ แม่ลูก3แล้ว ชื่อจริงชื่อวันเกิด ชื่อเล่นชื่อน้องเบิร์ธเดย์ค่ะผู้ชม ลูกสาวคนที่3ของเธอนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเองก็ยังมีการเคยเขียนข้อความเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าท้องนี้เนี่ยท้องที่3แล้วแหละ เรื่องนมเนี่ยมันก็เป็นมาทุกท้องเลยนะคะ ตั้งแต่คนแรกคลอด นมคัดแตกลูกดูดแล้วก็เจ็บดูดไม่ออกบ้างอะไรบ้าง นมเนี่ยแน่นมากแล้วก็คือนมมันมานะคะ แต่ว่ามันออกไม่ได้ เหมือนมันหาทางออกไม่เจออะไรประมาณนี้อะค่ะ เขาบอกว่าเขาทรมานมาก แล้วมันก็แน่นหน้าอกอะนะคะ เลยหาที่ทำสปานมเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม มันน่าจะทรมานพอสมควรนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ก็มีการโพสต์ภาพครอบครัวนะคะ เดินห้างอะไรครั้งแรกค่ะ หลังจากที่สถานการณ์โควิด-19 เนี่ยเริ่มคลี่คลายนะคะ มีการกลับมาแจกความสดใสใน IG อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ไม่พลาดที่จะอวดโมเมนต์แม่ลูกสามที่เธอเองนั้นก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าที่สุดแล้ว my family เผลอแป๊บเดียวเป็นครอบครัวใหญ่ไปแล้ว โห ครอบครัวใหญ่จริงๆค่ะ ตอนแรกจาก1 1เป็น2 2 แล้วตอนนี้เป็น3ค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนที่4เพิ่มมาอีกหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกสาวคนเล็กอย่างน้องเบิร์ธเดย์เนี่ยก็เพิ่งคลอดเมื่อตอนเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ น้องเองก็แข็งแรงดีค่ะ แล้วก็ได้ออกจากบ้านพร้อมกับพ่อแม่แล้วก็พี่ๆท่ามกลางแฟนคลับที่เข้าไปคอมเมนต์มากมายเลยนะคะ ว่าเอ้ยน่ารักมากเลย น่าเอ็นดูมากเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เรียกได้ว่าแฮปปี้ค่ะครอบครัวนี้ และนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม